วันนี้จะพามาใส่ ปุ๋ยปุ๋ยหมักที่ผสมสารเร่ง พ.ด.สามเนาะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะสารเร่ง พ.ด.สามเนาะคนทำเกษตรอินทรีย์ก็จะรู้อันนี้ก็คือ อผสมกับกองปุ๋ยหมักนะคะใส่ ใส่ซุปเปอร์ พ.ด.สาม หนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งบัวเนาะห้าลิตรห้าลิตรเพื่อนๆคนให้ละลายแล้วเราก็มาผสมกับปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักประมาณร้อยกิโลกรัมก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือป้องกันรากเน่าโคนเน่าเนาะช่วยในเรื่องเชื้อราขาว สารพวกนี้ขอที่ หมอดินก็ได้เพื่อนๆ ไม่ขายค่ะแจกฟรีค่ะ พวกหมอดินเขาจะเอามานะคะเป็นของเกษตรเนาะ อันนี้เราใช้ได้ดีค่ะ เห็นไหมมะละกอเราอ่ะไม่มีรากเน่าโคนเน่าเลยเราจะใช้ตัวนี้ผสมกับกองปุ๋ยหมักที่เราจะใช้นะคะ ผสมคนให้เข้ากันแล้วก็ไปรดกองปุ๋ยหมักที่เราจะใช้แยกออกมาต่างหากเนาะแล้วก็ ปิดปิดปิดไว้เก็บไว้ในที่ร่มประมาณอ่าประมาณเจ็ดวันใช้ได้เลยแต่อันนี้ของเรามันผสมมาแล้วเราจะเอาไปใส่ถั่วเนาะถั่วเราเป็นเชื้อเชื้อราขาว จะเอาไปใส่ถั่ว สารเร่งพวกนี้จะดีมากค่ะ นี่ เราก็จะใช้อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าว่าใส่ปุ๋ยเขาด้วยแล้วก็ ใส่ยาให้เขาด้วยเนาะ ใส่ตามรากตามโคนค่ะ โรยเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นเชื้อราแบบนี้เพื่อนๆคะอันนี้คือไม่ได้มาดูเนาะ เนี่ยอันนี้เขาเรียกราขาวนะคะ เนี่ย เห็นไหมฝนเยอะๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้เสียหายแน่นอนค่ะเพราะว่า ไม่ได้มาใส่ตอนที่เขายังไม่เป็นเนาะถ้าเป็นแล้วก็ ใส่ไว้ก็ไม่รู้จะ หายหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะเขาเรียกราขาวเนาะ สารเร่งพอดอสามเขาจะมีตัวเชื้อ ที่กำจัดเชื้อราเนาะ เป็นเชื้อราเชื้อราดีเนาะ ก็จะใส่ ตัวที่ไม่เป็นก็มีเนาะ แล้วก็ใส่เอาไว้ ป้องกันเนาะเพื่อนๆเนาะ พอจะเป็นแล้วก็รักษายาก เราต้องป้องกันเอาไว้ก่อนสำหรับต้นไหนที่ยังไม่เป็น ต้นนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะเสียหายเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้องกันเอาไว้ โอเคเห็นไหม ใส่แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะเป็นแค่ถั่วต้นมะละกอต้นอะไรก็ได้ใส่ได้ค่ะโรยข้างๆเนาะถ้าเราผสมเชื้อตัวนี้ก็ จะดีมากๆป้องกันเนาะช่วยป้องกัน มะละกออะไรเราก็จะไม่รากเน่าโคนเน่าเสียหายเนาะ ถ้าเราทำเกษตรเราต้องศึกษาเรื่องนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันนะคะคลิปนี้มีสาระดีๆมาแนะนำ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ